สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ครัวอร่อยแบบบ้านๆวันนี้มาในเมนูไก่ตุ๋นซีอิ๊วค่ะ วันนี้ก็จะมาด้วยวิธีการทำที่รสชาติออกมากำลังพอดีแล้วรสชาติกลมกล่อมมากๆ ทานกับข้าวสวยหรือว่าจะทานทั้งเด็กแล้วก็ผู้ใหญ่เข้าหมดค่ะทุกคนถ้าได้ลองรับประทานแล้ว รับรองว่าจะติดใจแน่นอนและเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเราไปดูวัตถุดิบและวิธีทำกันค่ะ วัตถุดิบอย่างแรกเลยก็คือเนื้อไก่ค่ะ เนื้อไก่วันนี้มาอยู่ที่ครึ่งกิโลหรือว่า500กรัมค่ะ ก็หั่นเป็นชิ้นๆเรียบร้อยแล้ว แล้ววันนี้เราใช้ในส่วนของสะโพกค่ะ แต่ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆจะใช้ในส่วนอื่นก็ได้นะคะ แล้วแต่ที่เราชอบเลยค่ะ และต่อไปค่ะเราจะเรียกว่าสามเกลอก็มีกระเทียม มีพริกไทย วันนี้ใช้เป็นพริกไทยดำ แล้วก็มีรากผักชี ส่วนใบผักชีก็จะนำไปโรยในตอนท้ายค่ะและขั้นตอนนี้เรามาตำสามเกลอกันค่ะ สามเกลอเราก็จะตำให้ละเอียดเลยนะคะ แต่ถ้าเกิดว่าใครไม่มีพริกไทยดำ จะเปลี่ยนไปเป็นพริกไทยขาวก็ได้นะคะ เราก็ตำมาเอาความละเอียดที่เท่านี้ค่ะ ประมาณเท่านี้นะ ต่อไปค่ะเราก็มาตั้งหม้อค่ะ ใส่น้ำลงไปติดแก๊ส พอน้ำเริ่มที่จะเดือดนะคะ จากนั้นเราก็ใส่เนื้อไก่ลงไปค่ะ ส่วนไฟที่ใช้แอดมินใช้เป็นไฟกลางค่ะ พอต้มมาเรื่อยๆนะคะ ไก่พอเริ่มสุกขึ้นมาก็จะคายเป็นน้ำเลือดแล้วก็น้ำมันขึ้นมาค่ะ จากนั้นเราก็จะช้อนออกให้หมดค่ะ ขั้นตอนต่อไปค่ะ เราก็ใส่สามเกลอ สามเกลอวันนี้อยู่ในปริมาณอยู่ที่1ช้อนโต๊ะค่ะ ต่อไปเราก็ใส่เป็นน้ำล้างครกลงไป แล้วก็ใส่เป็นน้ำตาลมะพร้าวลงไปประมาณ1ช้อนโต๊ะพูนๆค่ะ เราก็ตามด้วยผงปรุงรสแบบก้อนรสไก่ แล้วก็ซอสปรุงรสค่ะ ใส่ลงไปก่อนอยู่ที่1ช้อนโต๊ะ แล้วก็ตามด้วยซีอิ๊วดำ ซีอิ๊วดำวันนี้ใช้อยู่ที่2ช้อนโต๊ะค่ะ แล้วก็จะใส่เป็นน้ำปลาลงไปด้วย น้ำปลาก็ใส่อยู่ที่1ช้อนโต๊ะค่ะ จากนั้นก็คลุกเคล้าค่ะ เราก็รอจนน้ำตาลละลายนะคะ คนให้ส่วนผสมทุกอย่างเข้ากัน จากนั้นจะชิม ถ้าเพื่อนๆอยากได้ความหวานมากกว่านี้ก็เติมน้ำตาลไปอีกก็ได้ค่ะ ต่อไปเราจะทำการเบาแก๊สลงมาให้เป็นไฟอ่อน แล้วก็จะทำการตุ๋นใช้เวลาทั้งหมดอยู่ที่ครึ่งชั่วโมงก็ได้ หรือว่า1ชั่วโมงก็ได้นะคะ วันนี้แอดมิน ตุ๋นอยู่ที่ครึ่งชั่วโมงก็พอค่ะ เพราะว่าใช้เป็นเนื้อไก่อย่างเดียว แล้วก็รวบรัดตัดภาพมาที่ตุ๋นครบแล้วค่ะที่ครึ่งชั่วโมงค่ะ ก็หน้าตาก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ จากนั้นค่ะเราก็จะใส่ใบผักชีลงไป ใส่ผักชีลงไปค่ะ แล้วก็คนสักเล็กน้อยให้ใบผักชีสลดลงไปค่ะ แล้วเราก็จะได้น้ำที่คลุกคลิกประมาณนี้ค่ะ ก็น้ำนี้ก็จะเอาไปคลุกกับข้าวนะคะ ก็อร่อยเหมือนกันค่ะ ได้ทั้งไก่ได้ทั้งน้ำ แต่น้ำไม่ต้องเอาเยอะมากนะคะ พอเป็นแบบคลุกคลิกก็พอค่ะ เสร็จแล้วเราก็ปิดแก๊สได้เลยค่ะ จากนั้นเราก็ไปจัดเสิร์ฟกันค่ะ และนี่แหละค่ะก็เป็นอันเสร็จแล้วนะคะ กับวิธีการทำไก่ตุ๋นซีอิ๊วค่ะ เป็นยังไงบ้างคะเพื่อนๆกับเมนูนี้แล้วก็คลิปนี้ แล้วก็หวังว่าทุกคนจะชอบคลิปนี้ค่ะ แล้วถ้าเกิดว่าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะคะ และเดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่ในคลิปหน้า ขอให้เพื่อนๆสนุกกับการทำอาหาร วันนี้แอดมินต้องไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ